การทำเกษตรอินทรีย์นะคะ ก็ตอนนี้สามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าการทำเกษตรแบบยั่งยืน ตอนนี้ใช้คำของคำว่าเกษตรอินทรีย์เข้าไปใช้ได้เลย เกษตรของเราที่เราบอกว่าเรายั่งยืนก็คือการเราลดต้นทุนลงได้นะคะ คุณภาพชีวิตดีขึ้น รายจ่ายเนี่ยลดลง มีรายได้เพิ่ม แล้วก็ทำให้สุขภาพของคนที่ทำแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ย ดีขึ้น ตรงนี้เราคิดว่า เกษตรยั่งยืนอันนี้เหมาะสมสำหรับเกษตรอินทรีย์ของพวกเรา ฝากพี่น้องที่ทำเกษตรนะคะแล้วคิดว่าอยากจะปรับเปลี่ยน คืออย่างน้อยให้มองตัวเองก่อนนะคะ ในครอบครัวเราอะว่าเราใช้เคมี แล้วคนในครอบครัวเราเป็นยังไง มันก็จะเป็นจุดที่ว่า เราจะพลิกผันชีวิตมาเป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ย เรามองแค่ใกล้ๆตัวเราเนี่ย คนในครอบครัวเราว่าเราใช้เคมีแล้วเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ลองมามอง คนที่เป็นอินทรีย์ว่าเขาเป็นยังไงตอนนี้นะคะ แล้วก็อย่างทางกลุ่มเราเนี่ยจะบอกได้เลยว่าการที่มาเป็นกลุ่ม การทำอินทรีย์ตรงนี้มันได้ดีในเรื่องสุขภาพ ในเรื่องการลดต้นทุนเนี่ยอย่างน้อยๆกลุ่มของเราเนี่ยก็อาจจะเป็นพี่เลี้ยงหรือให้ข้อมูลในการสอบถามตรงนี้ เราก็ยินดีให้ข้อมูลนะคะ